สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสถานีรถไฟชลบุรีนะครับ สถานีรถไฟชลบุรีก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถจักรยานยนต์นะครับ ก็สามารถจอดได้หลายคันอยู่นะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นที่จอดรถยนต์นะครับ สถานีนี้ไม่มีรถโดยสารประจำทางวิ่งผ่านนะครับ ต้องมีรถส่วนตัวเข้ามาเองนะครับ หรือไม่ก็นั่งวินเข้ามาครับ ประมาณโลครึ่งครับ หนึ่งกิโลครึ่ง จุดนี้ก็เป็นจุดช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ จำหน่ายตั๋วตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินขึ้นรถไฟนะครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นห้องพักเจ้าหน้าที่นะครับมีตู้โทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็สามารถนั่งรอได้นะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งรอเพียบเลยครับ นี่ก็เป็นจุดเช็คอินรถไฟเมืองชลครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับ มีห้องน้ำหญิง ห้องน้ำผู้พิการ แล้วก็ห้องน้ำชายทางนี้เป็นทางที่รถไฟกรุงเทพจะวิ่งมาชลบุรีนะครับ ในพื้นที่สถานีรถไฟก็ห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามจำหน่ายสุรา ห้ามดื่ม ทั้งบนรถไฟแล้วก็สถานีรถไฟด้วยนะครับส่วนสถานที่ตั้งสถานีรถไฟชลบุรีนะครับ ก็อยู่ใกล้ซอยสิบเอ็ดนะครับ อยู่ในซอยบ้านสวนหนองข้างคอกสิบแปดนะครับ ซอยนี้นะครับ ถ้าท่านใดมาจากตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองนะครับ มาจากศาลากลาง หรือว่ามาจากกรมที่ดินนะครับ หรือว่ามาจากตำบลบ้านโขดตำบลบางทรายตำบลมะขามยง ตำบลบางปะสร้อยนะครับ ก็ให้ ขับรถมาทาง มาทางสายกลางนะครับ สายกลางแล้วก็ผ่านวัดใหญ่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ เลี้ยวซ้ายมาจะผ่าน ร้านขายยากิตินะครับ แล้วก็มาเจอสี่แยกบ้านบึงนะครับ แล้วก็ตรงมานะครับ แล้วก็จะมาเจอตลาดบ้านสวนนะครับ อยู่ซ้ายมือ แล้วก็ผ่าน ซอยแมรี่นะครับ ผ่านไทยวัสดุ แล้วก็ผ่านโรงเรียนจันทร์อนุสรณ์นะครับ แล้วก็มาเจอสี่แยกบายพาสนะครับ ก็ ให้เลี้ยวขวานะครับ วิ่งมาบน เส้นบายพาสนะครับ วิ่งมาได้สักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็จะเจอร้านยางนะครับ ร้านเปลี่ยนยางกุดเยียนะครับ ก็ให้เตรียมเลี้ยวนะครับ เลี้ยวเข้าซอย ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ก็เลี้ยว ซ้าย เข้าไปในซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง ยี่สิบแปด นะครับ เข้ามาจนสุดก็จะเจอสถานีรถไฟเลยครับ แต่ถ้า ท่านใดมาจาก บางแสน กาแล็กซี่ หนองมน อะไรนี้นะครับ ก็วิ่งมาตามถนนสุขุมวิทนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆครับ วิ่งมาก็ผ่านโชว์รูมเบนซ์แล้วก็ผ่าน สี่แยกอ่างศิลานะครับ ผ่านสี่แยกอ่างศิลา แล้วก็ผ่านโลตัส ผ่านตึกคอม แล้วก็ผ่าน สี่แยกชนชายนะครับ ก็ให้เลี้ยวนะครับ ให้เลี้ยวขวา ก็จะผ่านซอยเก้า นะครับ แล้วก็วิ่งทะลุมาเส้นบายพาสนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายวิ่งบนเส้นบายพาสนะครับ จนไปถึงสี่แยกบายพาสนะครับ สี่แยกบายพาส ที่อยู่ใกล้โรงเรียนจันทร์อนุสรณ์นะครับ ก็ให้กลับรถนะครับ มีมีจุดกลับรถอยู่นะครับ ใต้สะพาน ก็กลับรถมา แล้วก็วิ่งบน เส้นบายพาสนะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโล ก็จะเจอร้านเปลี่ยนยางกู๊ดเยียร์นะครับ ก็ให้เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาในซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เจอจะเจอสถานีรถไฟนะครับ หรือว่าใครมาจากบ้านบึงนะครับ มาจากบ้านบึง มาจากบ้านบึงนะครับ ก็วิ่งมาตามเส้นบ้านบึงชลบุรีเลยครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ อ่า ตรงมาเรื่อยๆครับ จะจะผ่านซอยสิบเอ็ดก่อนนะครับ ซอยสิบเอ็ดบ้านสวนนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอเซเว่นอยู่ซ้ายมือนะครับ ให้เลี้ยวที่ซอยเซเว่นเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ชื่อซอย
บ้านสวนเศรษฐกิจ ยี่สิบห้า ครับ
แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอสี่แยกเล็ก ๆนะครับ แล้วก็จะผ่านร้านสเต็กนะครับ แล้วก็ผ่านโรงงานนะครับ แล้วก็จะเจอสี่แยกอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเจอสนามกอล์ฟนะครับ อยู่ตรงสี่แยก
แล้วก็ผ่านบ้านพักเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับ จากนั้นก็มาเรื่อยๆก็จะเจอสถานีรถไฟครับ อยู่ซ้ายมือครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ